สวัสดีครับ มาเจอกันแล้วครับกับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ มื้อนี้ก็มารีวิวนะครับ มานำเสนอนะครับ ผาน4นะครับหุ้ยนะครับใบ 22 นิ้วนะครับใส่รถรุ่น L นะครับไม่เกิน 50 แรงนะครับ ตัวนี้เป็นหุ้ยนะครับ ใบกะงามนะครับโครงสร้างกะงามนะครับบ่ออกบ่ดามนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 18,500 บาทนะครับ 18,500 บาทนะครับ ราคาก็ต่อรองได้ครับลดได้นะครับตัวนี้มีบริการนะครับ จัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ จัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ อยู่ส่วนใดของประเทศไทยไปหมดนะครับ <laughs> ส่งฟรี 100 กิโลเมตรครับเกินระยะทางก็คุยกันครับ ใบก็โอเคนะครับใช้งานได้อีกหลายปีครับ ผู้ใดสนใจนะครับ หาผานรถไถนะครับ ใส่ รถไถรุ่นบ่เกิน50แรงนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ เปิดบริการซุมื้อนะครับ โอเคครับก็ฝากกดติดตามนะครับเพจ Facebook นะครับภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ